ชัยนาแดนสวรรค์ หัวใจใฝ่ฝันถึงวันได้พบกันใหม่ คิดถึงเหลือเกินโอ้เธอแม่ยอดดวงใจ จะรีบกลับไปหรือไว้ชัยนาจงคอย เพราะใจยังจำ
ตัวกลุ่มเราอ่ะปรับเปลี่ยนจากกลุ่มเกษตรกรที่รวมกันเรื่องของการส่งเสริมเรื่องเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็ด้วยปัญหาของราคา แล้วก็ปรับมาเป็นการปลูกข้าวนะคะ ข้าวกลุ่มสุขภาพ คราวนี้ในปัญหาที่เราพบเจอค่ะ ก็คือของการสีข้าวข้าวสุขภาพเวลาขายเราจะต้องคัดคุณภาพเป็นเม็ดเต็มสวยใช่ไหมคะในกระบวนการสีอะค่ะมันจะมีสิ่งนี้ที่เรียกว่าจมูกข้าว ซึ่งมันคือจมูกข้าวกับข้าวหักที่เกิดขึ้น ตัวนี้ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมูลค่าหมายถึงราคาน้อย แต่เรื่องของประโยชน์นะคะจะไม่ได้น้อยตามเมล็ดข้าวนะคะ เราก็มีการพูดคุยกันว่าเราอยากนำส่วนนี้มาเพิ่มมูลค่า เพิ่มราคาการขาย เพราะว่าจริงๆแล้วความนิยมในการบริโภคอ่ะมันน้อยอยู่แล้ว บางทีด้วยหน้าตาไม่สวย การซื้อก็น้อยบางทีเรายังต้องขายออกไปให้กับเป็นอาหารสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ แต่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราแบบอยากจะพัฒนาต่อยอดเพิ่มมูลค่า เราก็เลยเอาโจทย์นี้เข้ามาคุยกับทางคณะกรรมการ KBO นะคะว่าในกระบวนการสีข้าวอ่ะเรามีตัวปลายข้าวข้าวหักหรือจมูกข้าวเนี่ยเหลืออยู่ เราอยากแปรรูปตรงนี้เพิ่มแบบมูลค่านะคะ แล้วก็สิ่งแล้วเราโจทย์ต่อมาเราก็เลยบอกว่าเราอยากทำมาเป็นสายขนม เป็นขนมขบเคี้ยวเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยทำให้เรามองว่าการเอาตัวนี้มาแปรรูปเป็นขนมสำหรับลูกค้าเราอะค่ะ นอกจากเพิ่มมูลค่าแล้วเราก็ยังจะสามารถแบบเพิ่มยอดขายเวลาเรามาเจอผู้บริโภคได้นะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับตัว ข้าวพองคาราเมลรสส้มโอนะคะ ที่เราใช้เนี่ยเราก็จะใช้ตัวจมูกข้าวเนี่ยค่ะซึ่งสีรวมกับตัวข้าวเม็ดเลยค่ะในการทำข้าวพองคาราเมลอะค่ะเราก็ ในส่วนของตัวข้าวพองอะข้าวที่เราใช้เราก็ไปผ่านกระบวนการเพาะงอกมาก่อนเพื่อคุณค่าทางโภชนาการที่สูงนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะในการ กระบวนการความคิดในการพัฒนาสินค้านะคะ คือเราก็มาดูว่า เราจะใช้ข้าวตัวไหนบ้างนะคะ ซึ่งข้าวสามสายพันธุ์นี้ทางกลุ่มเป็นผู้ปลูกทั้งหมดนะคะ อย่างแรกเลยอีกโจทย์หนึ่งก็คือเราอะอยากให้ใช้วัตถุดิบของกลุ่มเป็นหลักนะคะ เพราะว่ากลุ่มทำตัวข้าว เพราะฉะนั้นตัววัตถุดิบหลักอยากให้เป็นข้าวนะคะ
เหลือเวลา 1 นาที
เสร็จแล้วก็ ในความเป็นชัยนาทเนี่ยเราจะมีตัวข้าวขาวเจ๊กซึ่งเป็นข้าว GI นะคะ อันนี้เราก็เอามาใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการทำเป็นพวกข้าวพอง แล้วก็เอามาผสมผสานกับตัวธัญพืชนะคะค่ะ
ชัยนาแดนสวรรค์ หัวใจใฝ่ฝันถึงวันได้พบกันใหม่ คิดถึงเหลือเกินโอ้เธอแม่ยอดดวงใจ จะรีบกลับไปรู้ไว้ชัยนาจงคอย ชัยนาแดนสวรรค์